สวัสดีค่ะ อาการปวดในระยะสั้นๆยังทำให้เรารู้สึกแย่ แต่คุณผู้ชมลองนึกดูสิคะ ว่าถ้าเรามีอาการปวดเรื้อรังจะแย่กว่าสักแค่ไหน ซึ่งปัจจุบันองค์การอนามัยโลกถือว่าความปวดคือสัญญาณชีพที่ห้าที่ต้องได้รับการรักษาไม่ต่างจากโรคอื่นๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่มารักษาที่คลินิกระงับปวดมีสาเหตุจากโรคมะเร็ง ซึ่งใช้การรักษาทั้งการรับประทานยาและการฉีดยาเพื่อบรรเทาอาการปวด อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่มารักษาที่คลินิกระงับปวด มักมีอาการปวดหลัง ปวดคอ และทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงด้วย แต่ด้วยความก้าวหน้าทางเทคนิคการแพทย์ ปัจจุบันเราก็มีวิธีการรักษาอาการปวดจากสาเหตุต่างๆ แต่ถ้าปวดหลังแล้วเราก็สามารถทำการรักษาได้โดย ฉีดยาเข้าข้อต่อด้านข้างของกระดูกสันหลัง ฉีดยาเข้าที่ช่องสันหลังและรากประสาทเพื่อรักษาอาการปวดหลังที่ร้าวลงขา และใช้คลื่นวิทยุสำหรับอาการปวดจากหมอนรองกระดูก นอกจากการฉีดยาและใช้คลื่นวิทยุแล้ว อาการปวดยังสามารถทำการรักษาได้ด้วยวิธีอื่นๆ เช่น ฝังเครื่องให้ยาลดปวดในช่องสันหลัง ฝังเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าในช่องสันหลัง แม้เทคโนโลยีทางการแพทย์จะพัฒนาไปมากเท่าไหร่ แต่โรคภัยไข้เจ็บก็วิวัฒนาการตามเราไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่ร่างกายเริ่มมีความผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อย อย่าละเลยนะคะ รีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ หมดเวลาแล้ว หมอต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ